สัตว์เลี้ยงตาม 12 ราศีช่วยเสริมดวงของเราให้มีเงินทองโชคลาภไหลมาเทมา การงานเจริญก้าวหน้า มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ราศีมังกร สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงคือ น้องแมว ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนที่เกิดราศีมังกร ตามดวงแล้ว มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อย รอบคอบ และค่อนข้างเจ้าระเบียบ สัตว์มงคลที่เหมาะจึงเป็นน้องแมว โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวไทย อย่างแมวสีสว่างเสริมพลังนำโชคลาภเข้ามาให้ถึงที่ และยังช่วยเสริมดวงชะตา เพราะมีความเชื่อทางโบราณว่าน้องแมวจะพาโชคลาภความเจริญก้าวหน้าและสิ่งดีๆมาให้กับเจ้าของ ราศีกุม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงก็คือนกและหนู ชาวราศีกุมรักอิสระ สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ เลี้ยงหนูตะเภาและนก ยิ่งเลี้ยงชีวิตยิ่งดี จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักทำให้พบคู่ที่เหมาะสมกัน ช่วยเสริมดวงการงานให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ราศีมีน สัตว์เลี้ยงที่ช่วยเสริมดวงคือปลาและกระต่าย ชาวราศีมีนเป็นคนที่รักสวยรักงาม เหมาะที่จะเสริมดวงด้วยปลาสวยงามต่างๆ อย่างเช่นปลากัดปลาหมอสี หรือปลาเทวดา จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาและนำพาโชคลาภความเจริญมาให้ และกระต่ายก็เหมาะกับชาวราศีมีนไม่แพ้กัน จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เลี้ยงมีความอ่อนโยนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาอีกด้วย ราศีเมษ สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมคือสุนัข ลักษณะนิสัยมักจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกระตือรือร้น ชาวราศีนี้จึงเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์และยิ่งถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ที่ตัวโตๆอย่างเช่นโกลเด้นหรือไซบีเรียนฮัสกี้จะยิ่งเสริมดวงทั้งในเรื่องของการงาน ด้านสุขภาพร่างกายอีกด้วย ติดตามคำทำนาย สัตว์เลี้ยงให้โชคตามราศีในคลิปต่อไปได้เลย มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง